Bomb has been located. Drop the defuser. Friendly last operator standing.
ผีมึงรอต้นนาทีนี้นะ
ชีวิตของเรามัน จบลงตรงไหนวะ
ลงนี่ มันโดนไม่รู้ Hey, what happened? เออบ้านช่วยไป ตัว สามตัวเลยเนี่ยฮะตอบเลย ไปห้าเลยไปห้าเลย
ไปแล้วซ้ำซ้ำ สี่สี่
Get over here!
อุ้ย
Op four neutralized.
เพื่อนอะไรครับเพื่อน
สวย
เอา
Op four eliminated.
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ได้กูอ่ะ ไอ้หน้า
โลกกูแล้ว
เออพอเพื่อนเข้ามาเพื่อนยิง
ยิงไปสิ บนบนไม่มี เรียกมาแบบสัตว์เข้าไป
รถเก็บไหมรถอัดกูแรงกูแรงมึงโคบูโคบูโค โคบู
เอ้ย เข้ามาแล้ว
ได้ มึงไปไหนอ่ะมันมา มันมารู้แล้ว
โอ้ยที่ทางยาวทางยาวทางยาวทางที่เราติ๊ก หน้าเลขเลขเลขสามเลขสาม
ฮากูดี้ฮากูดี้ขอร้องขอร้อง ฮากูดี้ฮากู
จะไม่ไม่ได้กู
Op four neutralized. Mission successful.
ไม่ได้ดึง
ยังงงว่ามันเอา
หิวแล้วโว้ย
One op four remaining.
โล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 
ไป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 
You have entered an enemy controlled area. Leave now.
โล่ไหนโล่ไหน
Spotted by hostiles. Fall back.
เว้ย เว้ยโล่ไหนวะ
แม่ง
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
ได้กูได้กู
กูจะมาชนหน่อย
ได้กูไอ้สัส
โลไปดูโลไป นี่
โอเคฝ่ายบุกมีกล้องว่ะรอมานานแล้วตอนนี้
ตายเหี้ย
กล้องแต่
You located a bomb.
ล้มบ้างไอ้เหี้ย
ตายเหี้ย
เบลเบล
แม่เห็นไหมเห็นไหม
ทีเวล
ว่าแล้วต้องมีคนล้ม
Last one's running near the bed.
ติ้ว
รอก่อนเดี๋ยวตายไป
Op four has placed the defuser near a bomb. Destroy it. Defuser located.
นั่นเดี๋ยวซ้ายซ้าย
Disable the defuser. One op four remaining.
เออก็นอกจริงอยู่
แต่ได้ก่อนจะพีกอย่างเดียวเลยวะ
Op four last operator standing.
ล็อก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 ตัวเดียวล็อก
เออไม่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 มามาเอาเดี๋ยวไม่ไม่
The defuser is no longer in your possession.
มันนั่นนาที
โอ้โหไอ้เปรต
เบอร์ด็อก
เดี๋ยวแมทเมอร์ด็อกจะยิงไงเบล
ทำไมแค่นี้
ลอยตรงนั้น
ดีจังวะ
รู้ว่า
จะโตเลยวะ
มาประตูประตูเดินประตูเดินประตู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 เดียวต้องไปอยู่
ตีกาอากาศ
มาแล้วมาแล้วขวาขวา
มาเล่น
อย่าให้มันรู้เลยว่ะเข้ามาเลย
มาดิมเต็กเลยลั่งกันมา
หลังหลัง
ลั่งไป
Op four eliminated all friendlies.
ศักดิ์ศรีอยู่ไหนอ่ะ กลุ่มนั้นนั้นได้ด้วยเอ้ย
มาแล้วเก่งเก่งไอ้ชี้
อยู่กับกูดีๆอย่าพูดกับกู
อยู่ของมึงแย่ที่กูทำแย่งที่กู
สวยตัวหลังล้ม
Op four last stop standing.
เอาเทรดล้มไปเหลือโซเฟีย
โอ้ยยังไม่อะไรจะต้นนี่
โคตรเอาเลย
ต้นจะต้นอะไรนั่นเทียน
ตีนเลยวะ
ไอ้
ขอโทษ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 
เอาหลังไอ้เก่งเดี๋ยวตรงนั้น
เลือดจะตายแล้วมันจะตายแล้วเริ่มนิดเดียว
ตรงนั้นตรงนั้นเดี๋ยวเลือดติดโอ้ย
Friendlies.
อุ้ยมึงเห็นได้ไงอ่ะ
ก็มันไม่มีนะ
ตายตรงนั้น
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วอ่า
Cam deployed.
ยิงหลงปืนนะเบลยิงหลงปืนนะไม่นะเบลนี่ยิงหลงปืนนะปืนนะไม่
ใช่ใช่
โอเคโอเค
Down to one friendly.
เออนี่นี่มีมีมีมันข้างหน้ามีเดี๋ยว
เจ็คเกอร์มาแล้วเว้ยเขาโอ้คนอะไรไปเช็คในโอ้
มาเลย
แถวข้างหน้าเว้ย
อุ้ยอย่างรู้ตาย
Op four eliminated all friendlies.
กล้าไปเบลมีมิล่ะ
เข้าลองเก่งอยู่ยิงควันไปหนึ่งลองยิงยิงเก่งยิงควันไปหนึ่งรอบ
ไปคอเด็กเก่ง
ปืนกำลังจะปรับปรับปืน
เก่งไปแพลนได้
วาคารี่
เก่งไปแพลนเก่งไปแพลน
ช้าจนเพื่อนตายแล้ว
มีเอาไป
เก่งแพลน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 
ไป
เร็ว
ตัวไอ้ตีโฟนะ
ทีโฟมาแล้วทีโฟ
ไปไปเก่ง
You must recover the defuser.
เอาวิ่งได้เร็วเร็วรอกูด้วย
You must recover the defuser.
จัดตั้งกระบวนไป
ไปตามไอ้อาร์ตตามไอ้อาร์ตตามไอ้อาร์ต
ตามไปครับไป
ไปไปไปอาร์ตไปไป
เข้าซ้ายดิเข้าซ้าย
จุดเอิร์ธจุดเอิร์ธจุดเอิร์ธ
เราคือขบวนแห่งผู้พิทักษ์แหวนไอ้สัตว์
Drone has located a bomb.
ตายดีแล้วตายดีแล้ว
ตามกูเป็นทางเลยมา
ไปไป
มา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 เร็วเร็วไปนะเอาหนึ่งสองสามไป
ไปต่อไป ไป
โดนหนึ่ง มาก็มา
You must recover.
แค่เดียว
ข้าขอบูชาพระเจ้า ข้าจะบูชาปลา
Setting down my plus one.
ข้าจะบูชา ปลาฮ่าฮ่าฮ่า
Ten seconds to insertion.
บูชาปลาอะไรปะ
Five.
เอามาแล้วนี่โซเฟีย
ล้มล้มล้ม
ยิงมานี่ยิงมายิงคือดอก
ระเบิดระเบิดดับระเบิดดับไอ้เหี้ยตาย
ปิดแผ่นก่อน คือจังหวะอันนั้นรู้ไหมเลย ปอดมันยังอยู่ซึ่งมันอะไรแม่น
อ๋อ
ปอดมันบักซึ่งทีนี้มันเหยียบปอดได้ไหมเดินเปลือ
ไม่ไม่ไม่